นิ่มไม่ใช่ลูกรักพ่อกับแม่นี่
ไอ้นิ่มอันนี้แกยังมาโทษพ่อแม่ว่าไม่รักแกอีกเหรอ
พ่อ นิ่ม นิ่มไม่ได้อยากจะเปลี่ยนนะ แต่นิ่มกลัว นิ่มกลัวว่า ทุกคนจะมาหาว่านิ่มมีแต่เรื่องอะ กลัวว่าทุกคนจะมาสมน้ำหน้า
นี่ไอ้นิ่มแกคิดอย่างนี้ได้ยังไงฮะ แกคิดว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยจะสมน้ำหน้าลูกที่
ก็นิ่มกลัว นิ่มไม่ใช่ลูกรักพ่อกับแม่นี่
ไอ้นิ่มอันนี้แกยังมาโทษพ่อแม่ว่าไม่รักแกอีกเหรอทำไมแกถึงเป็นอย่างนี้แกคิดได้ยังไง
แม่แม่แม่ พี่นิ่มเขากลัวนะแม่ ที่พี่นิ่มมันเจอมันหนักมากนะแม่
อย่าตายนะ อย่า ตายนะ